ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่นี่กับเรา ดูรายการท้าทายธรรมชาติมาหลายรายการแล้ว แต่ท้าทายธรรมชาติ แบบนี้คุณต้องไม่เคยเห็น ชายสองคน แปลกหน้ากับหญิงสาวคนหนึ่งจะต้องเอาตัวรอด ในธรรมชาติเป็นเวลา 21 วัน พวกเขาจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไม่ได้เอาอาหารและน้ำดื่มติดตัวไป พวกเขาจะต้องพึ่งพาตนเองในการหาของกิน เครื่องดื่มเพื่อความอยู่รอด ถ้าทำภารกิจสำเร็จ แต่ละคนจะได้รับรางวัล100,000 ดอลลาร์ เปลี่ยนชีวิตในคืนเดียวไม่ใช่แค่ความฝัน ถ้าเป็นคุณคุณกล้าท้าทายไหม สถานที่ท้าทายครั้งนี้คือเกาะร้างในอเมริกาใต้ ที่นี่ดูสงบและเงียบสงัด แต่จริงๆ แล้ว ใต้น้ำมีฉลามกินคนจำนวนมากที่ไม่ยอมปล่อย ถ้าแค่โดนกัดก็อันตรายมาก แค่พลาดนิดหน่อยที่ชายหาดก็อาจจะถึงชีวิต ก่อนออกเดินทาง ผู้จัดงานได้ใช้เงินจำนวนมหาศาล เพื่อซื้อประกันให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคน ผู้เล่นคนแรกที่ปรากฏตัวคือโฮอา สาวน้อยที่สวยงาม ความงามและรูปร่างของเธอเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เข้าแข่งขัน ในปีที่ผ่านมา ถือว่าอยู่ในระดับท็อป อย่ามองแค่รูปลักษณ์เล็กน้อยน่ารักของเธอเลย ดูถูก ตั้งแต่เด็กโฮวาชอบกีฬาและการล่าสัตว์ เธอถูกขนานนามว่าโฮวามอกแลนด์แห่งยุโรป เธอเข้าร่วมการท้าทาย เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผู้ชายทำได้ เธอก็ทำได้เช่นกัน เกียรติเป็นคนชอบท่องเที่ยว เขาเคยไปหลายสิบประเทศทั่วโลก แต่การท้าทายในป่าแบบนี้ยังเป็นครั้งแรกที่เขาเข้าร่วม ยิ่งไปกว่านั้น ได้ยินมาว่าท้าทายนี้มีสาวสวยมาร่วมด้วย แค่นึกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นก่อนจะมาที่นี่ เขาจึงขยันฝึกทักษะการเอาตัวรอด เขาอยากแสดงความเป็นผู้ชาย ต่อหน้าสาวสวย พอมีสาวมาสายตาก็เปลี่ยนทันทีเมื่อมาถึงจุดเริ่มต้น ผู้จัดงานก็ยึดเสื้อผ้าของพวกเขาทั้งหมด สองคนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าไร้ผ้าปกปิด ร่างของเขาถูกโยนขึ้นเกาะร้าง ไม่มีใครพูดอะไรเลย ไม่ทำอะไรครั้งแรกเจอกันก็ต้องกอดกันก่อน โฮและเกียรติ GII แนะนำตัวเองคร่าวๆ คิดว่าการท้าทายคงจะเริ่มได้แล้ว ใครจะรู้ว่ามีเงาคนจากไกลๆค่อยๆ เดินเข้ามาหาพวกเขาทำให้โฮและเกียรติ GII งงไปเลย ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้รายการ จะมีคนที่สามเข้าร่วมการท้าทาย เขาชื่ออาวี เขาชอบกีฬาผจญภัย แต่ประสบการณ์เอาตัวรอด ในป่าของเขาแทบไม่มีเลย เขาเข้าร่วมรายการ เพราะอยากลองความตื่นเต้น ตอนนี้หน้าเขาซีดเซียว ตอนแรกเขาคิดว่าจะสื่อสารกับโฮวาได้อย่างสบายๆ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าผู้จัดจะเล่นแบบนี้ แล้วยังเอาคนที่สามเข้ามาอีกด้วย แต่ยังไงคนก็มาแล้ว เราสองคนก็ไม่สะดวกจะพูดอะไรเพิ่ม พวกเขาจึงต้องกัดฟันทำตามภารกิจ ตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลนทรัพยากร เรื่องเร่งด่วน คือต้องรีบย้ายไปชายฝั่ง ก่อนนี้เต็มไปด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ ยังมีแมลงหลากหลายชนิด คนเมืองที่มาที่นี่ค่อนข้างอยู่ลำบาก ทุกย่างก้าวมีเสียงร้องโหยหวนดังออกมา สามคนเดินเก็บวัสดุ10 ชิ้นไปด้วย เขาเจอลำธารเล็กๆในป่าอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำจืดอีกแล้ว เลย ตอนเย็นพวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์แถวนี้ สามคนรีบตัดไม้ตั้งแคมป์ เพิ่มอีกคนก็เพิ่มแรง เร็วมากก็สร้างเต็นท์ง่ายๆเสร็จ เกียรติเตรียมก่อไฟต้มน้ำ อาจเป็นเพราะเศษไม้เปียกเกินไป เขาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร เพราะว่าถอดสายรัดออก เธอใช้เชือกป่านจุดไฟได้สำเร็จ ถึงแม้ทั้งวันพวกเขายังไม่ได้กินอะไร แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถดื่มน้ำร้อนเพื่อรักษาความอบอุ่นให้ร่างกาย สามคนรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ก็ดีอยู่ พวกเขาห่างไกลจากความวุ่นวายของโลก สัมผัสความเงียบสงบและความงดงามของธรรมชาติ ในขณะที่พวกเขากำลังจะเล่นเกมลับ ฝนตกหนักมาเยือน สามคนรีบลุกขึ้นใช้ใบกล้วยกันไฟ ถ้าฝนตกการจุดไฟอีกครั้งจะไม่ง่ายอย่างนั้น พวกเขาจ้องตากันอย่างอดทนตลอดทั้งคืน ลำบากมากกว่าจะถึงเช้า พวกเขารีบลุกขึ้นตั้งเต็นท์กันฝน มีผู้ชายสองคนทำงาน ทำให้พวกเขาทำงานได้เร็วพอสมควร ถ้าทำแบบนี้ต่อไป แน่นอนว่าพวกเขาจะสามารถอยู่รอดได้ถึง 21 วัน จู่ๆอาวีถูกหนามตำที่นิ้วมือ ทีมแพทย์ต้องปฐมพยาบาลด่วนให้เขา แม้จะไม่ถึงขั้นต้องถอนตัว แต่เขาก็ยังเสี่ยงติดเชื้อ วีคงช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้อีกแล้ว แค่วันที่2เอง ผู้ชายตัวโตแบบนี้กลับประสบอุบัติเหตุ ความได้เปรียบ3คนกลายเป็นข้อเสียทันที ตอนเย็นฝนตกหนักอีก โชคดีที่กลางวันพวกเขาตั้งเต็นท์กันฝนได้แล้ว ก็ถือว่าผ่านคืนนี้ไปได้อย่างปลอดภัย เช้าวันถัดไปพวกเขารีบต้มน้ำร้อนเพื่อเติมพลังงาน 3 วันแล้วที่พวกเขาไม่ได้กินอะไรเลย หมดแรงพาพวกเขาไปทะเลเพื่อหากิน แนวหินใต้น้ำในทะเลอันตรายมาก ถ้าพลาดลื่นตกลงไปก็จบกัน ทรัพยากรในทะเลมีมากมาย พวกเขาหาได้ดาวทะเลตัวหนึ่ง ยังได้ปูมาไม่น้อยในรอยแยกของหิน ดูเหมือนว่าทุกวันแค่ไปทะเล เดินเล่นรอบๆก็อิ่มท้องได้แล้ว แล้วทั้ง3คนก็พอใจกลับที่พัก พวกเขาต้มอาหารทะเลหม้อเล็กๆ แม้ว่าของพวกนี้กินแล้วไม่ติดฟัน แต่พวกเขาก็ถือว่าได้ลิ้มรสเนื้อแล้ว ตอนกลางคืนโฮวาเกิดปวดท้องขึ้นมา อาจเป็นเพราะอาหารทะเลที่กินตอนกลางวันยังไม่สุกดี เธอทรมานทั้งคืนจนไม่ได้นอน ยังไม่ถึง5วันแต่มี2ใน3คนป่วยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เกียรติที่ยังแข็งแรง ดูเหมือนว่าครั้งนี้ความท้าทายจะยากกว่าที่คิด แม้ว่าบนโขดหินจะมีปูเยอะมาก แต่เพราะโขดหินสูงเกินไปพวกเขาจึงเอื้อมไม่ถึง พวกเขาได้แต่ยืนมองด้วยความอยากได้ สุดท้ายก็ต้องกลับแค่มือเปล่า ขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อนและอุ่นร่างกายงูตัวเล็กตัวหนึ่ง ก็ปรากฏตัวอย่างไม่คาดคิดของอร่อยมาส่งถึงหน้าประตู จะไม่กินได้ยังไง แต่งูตัวนี้มันตัวเล็กเกินไปจริงๆ 3คนแบ่งกันก็ยังไม่พอจะอุดฟันโฮอาเห็นผู้ชาย2คนนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือ เธอออกไปทะเลคนเดียวเพื่อหาปลา ตอนแรกเธอคิดว่าจะใช้ตะกร้าจับปลากิน ไม่คิดว่าเธอจะข้อเท้าพลิก ตอนนี้แม้แต่การกลับไปที่แคมป์ก็ยากแล้วโฮอาเดิมทีก็ปวดท้องการกลับก็ลำบาก ใช้เวลาหลายชั่วโมงเธอถึงจะกลับไปถึงแคมป์ เกียรติและอาวีสนใจโฮอาอย่างมาก พวกเขารีบเรียกหมอของทีมงานมาที่นี่ หมอตรวจเสร็จแล้วเห็นว่าขาไม่มีปัญหาใหญ่ แต่โรคปวดท้องของโฮอากลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เกียรติกับอาวีบอกให้โฮอาพักผ่อนให้สบาย พวกเขาทำถ้วยไม้ไผ่ให้โฮอา ถ้วยนี้ให้โฮอาดื่มน้ำ ผ่านไปไม่กี่วันฝนก็ยังตกไม่หยุด พวกเขาไม่ออกไปล่าสัตว์ได้เลย 3คนหิวจนตาแดงก่ำ ถึงวันที่10 ฝนในที่สุดก็หยุดตก อาวีรีบออกไปเก็บวัสดุ10ชิ้น มือของเขามีอาการอักเสบ ความเจ็บปวดรุนแรงเข้ามาต่อสู้กับความคิดอยู่พักหนึ่ง อาวีตัดสินใจยอมแพ้ เครียดและฮวาแนะนำให้อาวีพยายามอีกนิด แต่สุดท้ายอาวีก็เลือกที่จะเลิก เครียดและฮวาเคารพการตัดสินใจของเขา อาวีโอบกอดลาทีมงาน ในวันนั้น พวกเขาอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนแท้กันจริงๆ เมื่อผู้กำกับและทีมงานออกเดินทาง เกียรติและโฮย่าก็ยังคงท้าทายต่อไป โฮย่ารู้สึกเศร้าเล็กน้อย เกียรติพาเธอไปทะเลเพื่อจับปลา คราวนี้พวกเขาเตรียมตะกร้าจับปลาไว้ ทำงานทั้งวันแต่ก็ยังจับปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว เกียรติเปลี่ยนเป้าหมายไปที่หินโขดใต้ทะเล แม้จะไม่ได้จับปลา แต่เขากลับจับได้ปลากระเบนทะเลคา พอเพียงสำหรับเป็นอาหาร โฮยืนข้างๆดูแล้วรู้สึกคันมือ เธอไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนเลย เกียรติค้นพบถังน้ำทะเลเต็มเลย คุณหมอมาตรวจสุขภาพเป็นประจำให้พวกเขา สภาพสุขภาพของทั้งสองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้กินอะไรเพิ่มเติมคงต้องยอมแพ้แล้วล่ะ โชคดีที่เกียรติจับได้กองหนามทะเลนี้ เกียรติเชี่ยวชาญในการแกะหนามทะเลโห้ยรู้สึกกลืนลำบากนิดหน่อย แต่เกียรติกินอย่างอร่อยเต็มที่ หนึ่งในของอร่อยที่สุดในโลกเลยนะเพราะว่ากินหนามทะเลแล้วก็ปวดท้องมากขึ้น หมอก็ตรวจสุขภาพให้เธอ แต่หมอบอกว่าครั้งนี้เธอไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โต อาจเป็นเพราะจิตใจของโฮอะเขาแนะนำให้เธอทำภารกิจต่อไป แต่โฮอะจริงๆแล้วไม่อยากทำต่อแล้ว เธอเร่งขอถอนตัวออกจากการแข่งขัน คีตาต้องจำใจอำลาโฮอะด้วยความเสียดาย ตอนนี้ผู้ท้าทายเหลือเพียงคีตาคนเดียว สำหรับคนที่กลัวที่สุดไม่ใช่ความหิวแต่คือความโดดเดี่ยว ตอนนี้แม้แต่จะมีใครสักคนมาคุยด้วย เขาก็ไม่มี เขาเหลือเพียงลำพังออกทะเลไปล่าสัตว์ คราวนี้เขาใช้เนื้อหอยเป็นเหยื่อล่อปลา แต่ตกทั้งวันก็ยังกลับมือเปล่า กลับมาที่ค่ายเขาเริ่มซ่อมแซมเต็นท์ใหม่ ปรับปรุงเตาไฟอีกครั้ง ตอนนี้เขาต้องจัดการเรื่องอาหารการกินขณะที่เขาเดินเล่นบนเกาะก็พบหนูตัวหนึ่ง ถ้าจับได้ตัวหนึ่งก็จะให้พี่กินหลายวันแล้ว พี่รีบไปตัดไม้ทำกับดัก ตอนนี้พี่แค่รอเหยื่อมาติดกับดัก เกียรติยังไม่ยอมแพ้ในการออกทะเลล่าสัตว์ หิวจนตาลายเวียนหัว พี่เริ่มเรียนรู้ตามวิธีของคุณเดอะพี่จับหนอนแมลงมาย่างกิน รสชาติก็พอใช้ได้ เกียรติรู้สึกเหงามากขึ้นเรื่อยๆ พี่มักจะพูดคุยกับตัวเองต่อหน้ากล้องบ่อยๆ จริงๆหมาบ้าเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณมาก วันนี้ตอนคีทีกำลังลาดตระเวนที่ชายฝั่ง เขาได้พบปลาหมึกยักษ์ย้ายโดยบังเอิญ คีทีใช้ไม้ตีมันจนตาย คงเพราะฟ้าประทานให้เขาตัวนี้ ปลาหมึกตัวนี้พอให้คีทีสู้ต่อไปได้ จนกว่าจะจบภารกิจ หลังจากทำความสะอาดเครื่องในปลาหมึกเสร็จ เขาก็ใส่ลงหม้อเพื่อจะต้มเลย ต้มจนสุกแล้วก็ย่างไฟต่อ แบบนี้เนื้อจะเหนียวขึ้น ค่อยๆลิ้มรสหนวดปลาหมึก นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 20 วันที่เขากินอิ่ม ถ้าหัวใจและอาเวียยังอยู่ที่นี่คงจะดีมาก อิ่มแล้วจิตใจสดชื่นขึ้นมาก เขากำลังเตรียมตัวจะออกจากเกาะ คืนนี้เขาควรพักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้เขาต้องว่ายน้ำเป็นระยะทางไกลมาก ถ้าเจอคลื่นลมแรงเขาอาจจะหมดแรง ฟ้าเริ่มสว่างคีตาเปิดแผนที่เพื่อกำหนดเส้นทางการเดินทาง พูดตามตรง เขาก็รู้สึกผูกพันกับที่หลบภัยของเขาอยู่พอสมควร ถึงอย่างไรเขาก็ได้ต่อสู้ที่นี่มากว่า 20 วันแล้ว แต่เขาต้องรีบออกจากที่นี่ เขาเดินในป่ามากกว่า 3 ชั่วโมงกว่าจะถึงชายหาด คลื่นทะเลรุนแรงกว่าที่เขาคิดมาก แต่คีตายังคงมุ่งมั่นที่จะว่ายน้ำออกไป นี่เป็นความท้าทายที่ไม่เล็กน้อยสำหรับร่างกายของเขา เขาว่ายน้ำออกไปไม่นาน เขาถูกฉลามเริ่มไล่ตาม ระยะห่างระหว่างเขากับมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในขณะที่เขาใกล้จะหมดแรง อยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงสุดๆ เรือของทีมถ่ายทำก็ปรากฏตัวขึ้นทันเวลา เขาขึ้นเรือสำเร็จ เกือบจะเสียชีวิตแล้ว เขาโบกมือกรีดร้อง ขอบคุณที่เขาไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่เขาพยายามจนวินาทีสุดท้าย ครอบครัวของคุณแน่นอนภูมิใจในตัวคุณมาก เกียรติเก่งกล้าจริงๆใช่ไหม ขอแสดงความยินดีที่เกียรติผ่านความท้าทาย 21 วัน เกียรติได้เปลี่ยนแปลงตัวเองสำเร็จแล้ว จากหนุ่มหน้าตาอ่อนเยาว์ตอนแรก กลายเป็นผู้ชายที่โตเต็มวัยและมีความรับผิดชอบ และคุณก็ลดน้ำหนักไป 9 กิโลกรัม ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเปลือยกายอยู่ร่วมกันในธรรมชาติ 21 วัน จะมีอะไรที่น่าสนใจไหม ไดเคียวเป็นนักเรียนของหัวหน้าแก๊งดูร้ายตระกูลดีซี ทักษะการเอาตัวรอดของเธอไม่ต้องพูดถึง อาจเป็นเพราะอยู่กับตระกูลดีซีนานเกินไป เลยชอบเปลือยกายทุกวัน เดินเล่นในบ้าน ท่าทางนี้จริงๆทำให้คนรู้สึกหวั่นไหว ร่วมเดินทางไปกับไดเคียว เธอเป็นแม่คนหนึ่ง แม่เลี้ยงเดี่ยวอายุ3 ขวบมีรูปร่างเซ็กซี่ ชื่อเธอคือเจสซี่ สมัยมหาวิทยาลัยเธอเป็นหัวหน้าทีมเชียร์ลีดเดอร์ ทั้งสวยและเซ็กซี่ ครั้งนี้เธอมาร่วมรายการ เพราะอยากได้รางวัล เธออยากหาเงินเลี้ยงนมลูก สองคนขึ้นรถเก่าของทีมงานถ่ายทำ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดหมาย ตามกติกาต้องถอดเสื้อผ้า ทันทีที่เจอกันในป่า เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวจริงๆ เผชิญกับภาพที่เปิดเผยแบบนี้ แต่พวกเขากลับไม่รู้สึกอายเลย บางครั้งยังโอบกอดกันอย่างอบอุ่น แสดงถึงความเป็นมิตร คุยกันสองสามประโยคแล้วก็โอบกอดกันอีกครั้ง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไดเคียวกับเจสซี่จึงสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้งขึ้น ต่อไป ทั้งสองเริ่มต้นการเดินทางเอาชีวิตรอดอย่างเป็นทางการ ในอีก 21 วันข้างหน้า ทีมงานภาพยนตร์จัดหาให้พวกเขาสองสิ่งของสำหรับการอยู่รอด คือมีดยาวและหินขีดไฟ พวกเขาต้องพึ่งพาเครื่องมือทั้งสองนี้ เพื่อทำภารกิจถัดไปให้สำเร็จ ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวออกเดินทาง ก็มีเสียงหัวเราะของลิงป่าออกมาจากต้นไม้ พวกเขาไม่เชื่อว่าสองคนจะสามารถทำภารกิจนี้ได้ ไดเกียวโกรธและด่าทอพวกมันถ้าไม่มีจีซีขัดขวางไว้คืนนี้พวกเขาคงได้กินสุกี้ลิงแล้ว สองคนเริ่มออกเดินทาง พวกเขาค้นหาสถานที่เหมาะสมเพื่อสร้างที่พัก เดินไปไม่กี่ก้าว พวกเขาเห็นไข่นก5 ฟองข้างทาง โดยไม่พูดอะไรไดเกียวก็เก็บทั้งหมดไป พวกเขาคิดว่าเพิ่งเริ่มก็มีไข่นกให้กินแล้ว แต่ใครจะรู้ว่าพอเดินลงเนิน ไดเกียวกลับสะดุดล้ม ไข่แตกและบนพื้น ดูเหมือนพวกเขาควรลดการทำอะไรแบบนี้ลงบ้าง การลักไข่แบบนี้ผลกรรมก็มาเร็วจริงๆ พวกเขายังคงเดินต่อไปข้างหน้า ด้านหน้าคือธารน้ำเล็กๆอีกสองคนก็แห้งหมดแล้ว พวกเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นก้มหน้ากินน้ำอย่างเต็มที่ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้ว อาเกียวตัดสินใจตั้งแคมป์ใกล้ธารน้ำ คืนนี้พวกเขาจะนอนที่นี่ สองคนแปลกหน้าชายหญิงถูกทิ้งไว้กลางป่าเขียวขจีตั้งหนึ่ง ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำดื่ม จะเกิดอะไรขึ้นนะ ไดเกียวกับจีซีชำนาญสร้างที่หลบภัย พวกเขาพบตาข่ายจับปลาที่ถูกทิ้งในป่า เจอตาข่ายจับปลาเก่า พอดีสามารถใช้ทำมุ้งกันยุงได้ ตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวยุงกัดอีกแล้ว แต่ถึงจะวางแผนดีแค่ไหน พวกเขาก็ไม่คาดคิดว่าคืนนี้จะมีพายุใหญ่พัดมา ทั้งสองเปียกปอนเหมือนหนูเปียก พวกเขาจำใจต้องกอดกันเพื่อให้ความอบอุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น เจสซี่เหนื่อยจนไม่อยากขยับตัว เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเมื่อคืนเกิดขึ้นอีก ใต้เกียวตัดไผ่เล็กน้อยเพื่อทำหลังคา สำหรับสองคนนี้มันเป็นเรื่องง่ายมาก พวกเขารีบปรับปรุงที่พักพิง ถึงเวลาทานอาหารเช้า ใต้เกียวเตรียมทำไข่นกนึ่งในท่อไผ่ เขาใส่ไข่นกลงในท่อไผ่ เขาต้มน้ำเพื่อให้ไข่สุก กัดคำหนึ่งรสชาติดีและเต็มไปด้วยสารอาหาร พลังงานที่เสียไปเมื่อคืนก็ได้รับการเติมเต็มแล้ว แต่เจซียังรู้สึกไม่อิ่ม ฉะนั้นไดเคียวก็ออกไปหาอาหารอีกครั้ง เขาเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนมันฝรั่ง ไม่สนใจว่าจะเป็นพิษหรือไม่เขาก็แค่กินมันไปเลย ยังไม่ทันกลืนเขาก็รู้สึกว่ามีอะไรไม่ถูกต้อง ทั้งปากเขารู้สึกเหมือนถูกไฟไหม้ ไดเคียวรีบถอนมันออกทันที โชคดีที่พี่ดึงออกทันเวลา ไม่งั้นตอนนี้พี่คงขึ้นหิ้งบูชาแล้ว ค่ำคืนเริ่มลงมา ทั้งสองคนกำลังจะนอนคุยกัน แต่ใกล้บริเวณตั้งแคมป์มีเสียงร้องน่ากลัวดังขึ้น เจซี่เหมือนเห็นผีมันลอยผ่านหน้าไป ทำให้ทั้งสองกลัวจนไม่กล้านอนทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตื่นขึ้นมา พิจารณาอย่างละเอียดพบว่ามันคือจิ้งจกตัวหนึ่ง ไดเกียวตั้งใจจะจับมันมาทำอาหารเช้า แต่เพียงชั่วพริบตา จิ้งจกก็หายไปไม่มีร่องรอย ทั้งสองคนหมดหนทางได้แต่ตั้งตาคอย จู่พวกเขาก็รู้สึกถึงพื้นดินสั่นไหว ที่แท้ก็เป็นแผ่นดินไหว โชคดีที่เป็นแผ่นดินไหวเล็กน้อย ไม่งั้นวันนี้พวกเขาคงจบชีวิตแล้ว เจซี่กลัวตายมาก ตอนนี้พวกเขาจะกลับบ้านทันไหม ถึงวันศุกร์ นอกจากไข่นกสองฟอง ทั้งสองยังไม่ได้กินอะไรอื่น เจซี่ทำกับดักจับปลาที่เตรียมไว้จับปลามากิน เธอวางกับดักในจุดที่ดีมาก พรุ่งนี้พวกเขาจะได้กินปลาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับมันแล้วถึงวันที่ 8 ทั้งสองตื่นแต่เช้า ยังไม่ทันแปรงฟัน พวกเขาก็วิ่งไปริมแม่น้ำเพื่อตรวจกับดักปลาที่วางไว้เมื่อวาน ผลคือพวกเขาไม่ได้ปลาตัวไหนเลย โชคดีที่พวกเขาพบหอยเล็กๆบนทราย ถึงแม้จะไม่มีเนื้อเยอะแต่ก็พอให้ประทังชีวิตได้ ถึงวันที่ 13 แล้วทั้งสองคนไม่ได้กินอะไรเลยหลายวัน ถ้าไม่เติมเนื้อเข้าไป อาจจะตายหิวที่นี่ก็ได้ วันนี้พวกเขาตั้งใจจะไปไกลหน่อยเพื่อหาข้าวกิน ผลก็คือพวกเขาพบต้นกล้วยต้นหนึ่ง บนต้นมีแต่กล้วยดิบยังไม่สุก แน่นอนว่าพวกเขากินสดไม่ได้แล้ว คุณเกี้ยวได้ย่างกล้วยแล้วผสมกับหอยตัวเล็ก ไม่รู้ว่าอาหารจานนี้เขาเรียนรู้มาจากที่ไหนอีก กัดคำหนึ่งรสชาติดีเลิศสุดยอด อร่อยจนหยุดไม่ได้ ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งสองรู้สึกว่าท้องมีลมร้อนเดือดพล่าน กี่นาทีต่อมาก็อาเจียนไม่หยุด พวกเขาอาเจียนหมดสิ่งที่เหลืออยู่น้อยนิดในท้อง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงวันที่ 19 แล้ว เจซี่อ่อนเพลียเพราะอาเจียน ตอนนี้ต้าเฉียวก็หมดหนทางแล้ว ถึงวันที่ 20 เจซี่หมดแรงล้มลงกับพื้น เรื่องนี้ทำให้ DIQ ตกใจ เขารีบขอความช่วยเหลือจากรายการ หมอเช็คแล้วไม่พบปัญหาอะไรที่ร้ายแรง เป็นเพราะเธอขาดสารอาหาร หมอแนะนำให้เธอหยุด แต่เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวก็จะจบการทดสอบ เจซีไม่อยากยอมแพ้ เธอกัดฟันอดทนจนถึงวันที่2มอด ตอนนี้แค่ให้ทั้งสองคนไปถึงจุดรวมพล ถือว่าเป็นการท้าทายที่สำเร็จ และพวกเขาสามารถได้รับเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์ เงินรางวัลเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน เจซีที่อ่อนแรงพูดว่าเธอกำลังจะเป็นลม เห็นแบบนั้นไดเกียวรีบปล่อยท่าไม้ตายสุดท้าย ตอนนี้เจซีจึงฟื้นคืนสติ หลังจากต่อสู้กันบนถนนเป็นเวลา 3 ชั่วโมง สุดท้ายทั้งสองก็ถึงจุดนัดพบอย่างปลอดภัย ถูกทรมานมา 21 วัน ไดเกียวลดน้ำหนักไป 11 กิโล ส่วนเจซีก็ลดไป 7 กิโล ครั้งนี้สามารถทำภารกิจสำเร็จ เป็นเพราะการดูแลอย่างใกล้ชิดของไดเกียว เพื่อแสดงความขอบคุณ ซีเชิญไดเกียวไปบ้านเพื่อเฉลิมฉลอง แน่นอนว่าคุณไม่เคยเห็นรายการเอาชีวิตรอด แบบนี้ คู่รักชายหญิงที่ไม่รู้จักกันเปลือยกาย ไม่มีอาหารไม่มีน้ำดื่ม ต้องใช้ชีวิตเปลือยกายในป่าฝนของอเมริกาใต้ พวกเขาต้องอยู่รอดให้ได้ 21 วัน สามารถนำเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์กลับบ้านได้ คุณคิดว่าพวกเขาจะสามารถผ่านความท้าทายนี้ได้ไหม ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อแจ็คอายุ6 ขวบปีนี้ ตอนนี้เขาอยู่บ้านดูแลลูก แต่ก่อนหน้านี้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดที่มีประสบการณ์มากมาย อาจเป็นเพราะชีวิตการเป็นคุณพ่อเลี้ยงลูกมันน่าเบื่อเกินไป แจ็คซ่อนความลับไว้กับภรรยาเลน สมัครเข้าร่วมการแข่งขันความท้าทายนี้โดยซ่อนเร้น เขาต้องการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มสาวที่สูญเสียไป เพื่อนร่วมทีมของเขาถอนตัว เป็นผู้หญิงที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัย แม้ว่าร่างกายจะผอมบาง แต่เธอเป็นยอดฝีมือเคนโดตะวันตก เธอยังเคยเข้าร่วมค่าย ฝึกอบรมกลางแจ้งหลายครั้งชำนาญทักษะการเอาตัวรอดหลายอย่าง มาที่นี่เพื่อทดสอบผลการเรียนรู้ของตัวเอง เธออยากรู้ว่าระดับของตัวเองเป็นอย่างไร สถานที่ท้าทายครั้งนี้ของทั้งสองคน เป็นป่าดิบชื้นในนิการากัวที่อเมริกาใต้ แต่น่าเสียดาย ที่นี่กำลังเผชิญกับภัยแล้งรุนแรง อุณหภูมิสูงถึง 40 องศา การหาน้ำที่นี่ยากมาก แทบไม่ต่างจากทะเลทราย เจซีและรัฐเดินผ่านป่าดงดิบ เขาพบกันโดยไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกาย แม้จะเป็นการพบกันครั้งแรก แต่ทั้งสองไม่รู้สึกอายเลย ตรงกันข้ามกลับรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หลังจากแนะนำตัวเสร็จแล้ว ทั้งสองคนก็เริ่มต้นการเดินทางเพื่อความอยู่รอดอย่างเป็นทางการ คราวนี้พวกเขาต้องฝ่าเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม พวกเขาต้องไปยังแคมป์ก่อนที่พระอาทิตย์จะตก นี่คือที่พักของตัวหนอน และแมงมุมล่าเหยื่อ สภาพแวดล้อมที่รุนแรงทำให้สัตว์ต่างๆ กลายเป็นดุร้าย เมื่อมีแหล่งน้ำพวกเขาถึงจะรอดชีวิตได้ ยิ่งไปกว่านั้นที่นี่ยังมีจระเข้จำนวนมาก คนดุร้าย สองคนรอดชีวิตที่นี่ลำบากมาก มันเป็นระดับนรกจริงๆ แต่ตอนนี้อยากกลับบ้านก็สายไปแล้ว ตามคำแนะนำในแผนที่ ฉีกขาดและเดินไปยังตำแหน่งของแม่น้ำสายหนึ่ง แต่ที่นี่ไม่มีแม่น้ำเลย เป็นเพียงท่อระบายน้ำเล็กๆที่ใกล้แห้งเต็มที น้ำเน่าเสียจนปลาก็อยู่ไม่ได้ ซากปลาบนฝั่งแม้แต่ตัวก็ไม่อยากกิน สามารถเห็นคุณภาพน้ำที่นี่ได้ว่ามันแย่แค่ไหน แต่แจ็คยังคงตักน้ำใส่ถังหนึ่ง เขาคิดว่ายังสามารถต้มน้ำให้เดือดแล้วดื่มได้ สิ่งเร่งด่วนตอนนี้ของพวกเขาคือการจุดไฟ ลองใช้ไม้ขีดไฟแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เธอคิดไว้ ดูเหมือนว่าเธอจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปแล้ว แจ็คกำลังตั้งที่พักพิงข้างๆรอไฟติด ยังไม่ละความพยายามที่จะจุดไฟ ถูไถกันต่อเนื่องมากกว่า 3 ชั่วโมง แต่ก็ยังไม่สำเร็จ แจ็คทนไม่ไหวแล้ว เขาจับรังนกบนหัวลงมา แล้วเขาจุดไฟได้ ในที่สุดก็สามารถต้มน้ำดื่มได้แล้ว แต่น้ำมาจากคูน้ำ น้ำเน่าเสียนี้ ต้มน้ำแล้วก็ยังเป็นสีเขียวและฟองขึ้น สิ่งนี้ทำให้แจ็คกังวลเล็กน้อย แต่เขายังคงกลืนลงไปหนึ่งอึก ไม่คิดเลยว่าคุณจะสบายดีนะ เหมือนกับกำลังดื่ม ชาไข่มุกอยู่เลยเห็นแจ็คไม่เป็นพิษ รุทก็จิบจนหมดแก้วเลย ดื่มน้ำเสร็จ รุทก็ไม่ทำอะไรเลย นอนราบอยู่บนพื้นคิดถึงชีวิต เรื่องการจุดไฟดูเหมือนจะทำให้เธอช็อกพอสมควร และเมื่อคืนเริ่มลง แจ็คปลอบเธอในขณะที่เขาหมดแรงแล้วก็เข้านอน รัฐรู้สึกเหมือนมีมดกำลังกัดตัวเขา คุณนายสั่งแจ็ค พรุ่งนี้เธอคิดวิธีแก้ปัญหานี้ เช้าวันรุ่งขึ้นรัฐบอกแจ็คให้สร้างบ้านบนต้นไม้ แต่แจ็คบอกว่าทำแบบนั้นก็ไร้ประโยชน์ มดไม่ใช่ไม่รู้จักปีนต้นไม้ แจ็ครู้สึกว่าสติปัญญาของเขาถูกดูถูก เขาปฏิเสธคำขอของรัฐ เขายุ่งกับการตั้งเต็นท์ใต้ดิน ยังไงที่นี่ก็จะไม่ปิดฝนแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำรั่ว นอนอยู่เฉยๆอาบแดด บางครั้งก็พูดคุยกันขำๆ เธอไม่มีความตั้งใจที่จะช่วยอะไรตั้งแต่พวกเขามาที่นี่ ทุกอย่างเป็นผลงานของแจ็คคนเดียว นอนเหมือนอยู่ในวันหยุดเลย เธอนอนอยู่บนพื้นติดต่อกัน2 วัน ไม่ขยับไปไหนเลย วันนี้แจ็คจับตุ๊กแกได้ตัวหนึ่งในพุ่มหญ้า เขาบอกให้เธอช่วยทำความสะอาดมัน แต่3 ชั่วโมงแล้วก็ยังทำไม่เสร็จ แจ็คกำลังจะบ้า ทีมงานหาผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกัน ทำอะไรไม่ได้เลย ผ่านไป1 สัปดาห์ ขณะที่เธอกำลังนอนกลางวัน มีแมงป่องตัวหนึ่งเดินผ่านไปและกัดเธอ ปฏิกิริยาแรกของเธอคือโทษแจ็ค เธอโทษเขาที่ไม่สร้างบ้านต้นไม้ให้เธอ เธอนอนอยู่ที่นั่นหลายวันแล้ว ไม่มีใครพูดอะไรเลย จนถึงตอนเย็นแจ็คอยากชวนเล่นเกมหนึ่ง แต่รัฐก็ยังคงบ่นไม่หยุด เธอคิดว่าการสร้างบ้านบนต้นไม้ง่ายมาก ทำไมคุณถึงไม่ยอมทำให้เธอล่ะ น่าเสียดายที่แจ็คต้องไปสอบและเจอแม่ธรรมชาติ กลางวันแจ็คยังคงออกไปหาอาหารตามปกติ ก็จะดีจริงๆ ไม่เพียงแต่ไม่ทะเลาะกับรัฐ เขายังทำตะกร้าหาปลาเพื่อให้รัฐจับปลา รัฐก็อวดอ้างประสบการณ์การจับปลาของเขา แจ็ครู้ดีว่าเธอกำลังโม้ แต่เขาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ ถึงยังไงก็เป็นผู้หญิง แจ็คไม่อยากทะเลาะกับเธอ ลำคลองใกล้ที่ตั้งแคมป์ของพวกเขายิ่งแห้งลง ตอนไหนก็อาจจะแห้งสนิทได้ พวกเขาต้องย้ายที่อยู่ ตามคำแนะนำบนแผนที่ สองคนจึงออกเดินทางต่อไปเพื่อค้นหา น้ำลดช้าทำให้เสียเวลามาก แจ็คแค่รู้จักเงียบ โชคดีที่แคมป์ใหม่ค่อนข้างดี มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์และดูสะอาดกว่ามาก ทั้งสองกระโดดลงแม่น้ำว่ายน้ำรอบๆให้สบาย ความหงุดหงิดในใจค่อยๆหายไป แรกเริ่มแจ็คจุดไฟต้มน้ำ จากนั้นก็เริ่มก่อเต็นท์ใหม่ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ทุกวันเธอนอนคิดเกี่ยวกับชีวิต แจ็คพบผักป่าข้างแม่น้ำ ต้นไม้ชนิดนี้อุดมไปด้วยวิตามินมาก สองคนอดอาหารมาหลายวันแล้ว อาหารในเวลานี้จึงมีค่ามาก อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะอดตายอีกต่อไป แต่รัฐไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลย เธอคิดว่ามันเป็นแค่หญ้ารกธรรมดา แจ็ครู้สึกหงุดหงิดมาก เขาไม่สามารถคุยกับผู้หญิงคนนี้ได้เลย เสียงฟ้าร้องดังขึ้นทำลายความเงียบที่น่าอึดอัด ดูเหมือนพายุใหญ่กำลังจะมา รุธบอกว่าตอนนี้พวกเขาต้องรีบตั้งเต็นท์ แจ็คหัวเราะเขาทนไม่ไหวแล้วกับเธออีกต่อไป เขาพูดตรงๆกับรูธ ไม่ใช่ว่าเธอชอบอวดว่าตัวเองเก่งในการเอาตัวรอดเสมอ ถ้าเก่งก็ลองตั้งเต็นท์ดูสิ เธอก็แค่ปากดีที่ถูกเปิดโปง รูธยืนแข็งทื่ออยู่ที่เดิม เธอไม่รู้เลยว่าการตั้งเต็นท์คืออะไร โดยปกติแล้วเธอชอบโม้โอ้อวดเท่านั้น แต่คราวนี้แจ็คไม่ใจอ่อนแล้ว เขามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการทดสอบความอยู่รอด ไม่ใช่มาเพื่อรับใช้เธอหรอก คราวนี้เขาก็เปิดเผยความจริงแล้ว เขาไม่อยากทำงานอีกต่อไป ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ปล่อยให้ฝนตกใส่ตัวไปเลย ให้แจ็คทำให้ดูน่าอับอาย เธอแอบด่าทอเขาว่าเป็นไอ้เวร แม้แต่จะเตะต่อยเขา จะทำร้ายเขา ดูแล้วก็รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่ปากร้ายสุดๆ โชคดีที่ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอผิด ถ้าเผลอไปทำให้คนอื่นโกรธจริงๆ ก็จะน่าช้ำ นอกจากนี้ถ้าไม่มีใครช่วย เธอจะไม่สามารถอยู่รอดที่นี่ได้ ทั้งคืนคืนนั้นไม่มีใครพูดกับใครเลย บรรยากาศอึดอัดมากจนถึงวันที่10 แจ็ครู้สึกเบื่อหน่ายมาก คนอื่นที่มาร่วมรายการนี้ต่างมีคู่หูที่สวยงามคอยช่วยเหลือ แต่เขากลับต้องแบกรับทีมข่าวคนเดียว แต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว คุณต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองหลายวันแล้วที่คุณไม่ได้กินเนื้อเลย แจ็คตั้งใจจะดักจระเข้เพื่อย่าง ถึงแม้ว่าแจ็คจะมีประสบการณ์ในการล่าสัตว์ แต่จระเข้เร็วมากเขายุ่งทั้งวัน สุดท้ายก็กลับมาเปล่าประโยชน์ รุธก็ยังตามติดและบ่นไม่หยุด เธอบอกว่าเธอก็สามารถไปล่าได้ แจ็คไม่สนใจเธอเลย แต่ไม่คาดคิดว่าจะเก็บเต่ามาได้ตัวหนึ่งเธออวดกับแจ็ค แล้วเผลอไปนิดเดียวเต่าก็วิ่งหายไป สองคนต้องกลับบ้านมือเปล่า รุธเริ่มบ่น บอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของแจ็ค แจ็คหมดคำพูดกับเธอแม้รุธจะทำเสียงดังแค่ไหน เขาก็ไม่อยากสนใจ เห็นวิธีนี้ไม่ได้ผลเธอก็เปลี่ยนวิธีใหม่ รุธขู่แจ็คว่าเธอจะยอมแพ้ แจ็คบอกว่าดีที่สุดคือเธอควรยอมแพ้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีแจ็คคอยดูแล เกรงว่ารุธคงถูกคัดออกตั้งแต่วันจันทร์แล้ว คำพูดของแจ็คอาจจะฟังไม่ดี แต่ก็เป็นความจริงทั้งหมด รูธรู้ตัวดีว่าเธอทำอะไรไม่ได้เลย หลังคิดให้ดีแล้วเธอก็ยอมรับและขอโทษแจ็ค เห็นว่าเธอรับผิดชอบความผิดพลาดแล้ว แจ็คก็ไม่อยากทำให้เธอเดือดร้อนอีกต่อไป แม้ว่ารูธก็เป็นเพียงผู้หญิงเพิ่งจบใหม่เท่านั้น ผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมา ไม่กี่วันต่อมาคุณเธอก็เหมือนกลายเป็นคนละคน เธอไม่ได้นอนแผ่เหมือนเดิมอีก แต่เริ่มขยันช่วยแจ็ค เธอช่วยจุดไฟต้มน้ำและตั้งเต็นท์ แจ็คเห็นแบบนั้นก็ดีใจและขำไปด้วย ดูเหมือนว่าคุณแม่คนนี้จะถูกเขาจับจุดได้แล้ว เมื่อมีคนร่วมมือทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาคงทำงานจนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงวันที่ 20 แล้ว บังเอิญเจอหมาป่าตัวใหญ่ในพุ่มไม้ เธอไม่ถอยหลังเลย เธอรีบลงมือจัดการกับหมาป่า แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์เจ้าหญิง ไม่รู้จะทำอะไร แม้แต่แจ็คก็ต้องมองด้วยสายตาแตกต่าง สองคนร่วมกันเตรียมอาหารเย็น จากนั้นทำเมนูย่างเล็กน้อย เป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่มาที่นี่ พวกเขาได้ลิ้มรสกลิ่นของเนื้อ รสชาติกรอบอร่อยและเต็มไปด้วยสารอาหาร ในช่วงเวลานี้ สองคนค่อยๆ กลายเป็นเพื่อนกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ถึงวันออกจากเกาะ วันนี้พวกเขาแค่ต้องไปถึงจุดรวมพลอย่างปลอดภัย ก็สามารถจบความท้าทายได้ และนำเงินรางวัล 100 ดอลลาร์กลับบ้าน พวกเขาต้องข้ามหุบเขาไปยังจุดรวมพล รีบหน่อยก่อนที่ฟ้าจะสว่าง พวกเขาได้ออกเดินทางอย่างรวดเร็ว การกินอยู่ของพวกเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นไปได้ดี สองคนเต็มไปด้วยพลังงาน ใช้เวลาเพียงครึ่งวันพวกเขาก็มาถึงจุดนัดหมาย นี่คือการเดินทางที่พิเศษแม้ว่าในตอนแรกรูธจะเป็นคนดื้อรั้นและเห็นแก่ตัว แต่หลังจาก 20 วันของการฝึกฝน เธอได้เติบโตขึ้นมากกว่าเดิม รู้จักรับผิดชอบมากขึ้น ทำให้คนอื่นมองเธอในมุมที่แตกต่างออกไป หลังจากอยู่รอดในป่าได้ 21 วัน รูปลักษณ์ของทั้งสองเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด เขาลดไป 15 กิโล ส่วนเธอลดไป 9 กิโล จากสาวสวยกลายเป็นหญิงสาวผอมแห้ง ถ้าคุณเข้าร่วมท้าทายนี้ คุณจะอดทนจนถึงที่สุดไหม อย่าลืมติดตามอเล็กรีวิวเพื่อค้นพบตอนต่อไปกันนะครับ